อยู่เกินนี้กับยางทางนี้
เอาสบายดีพี่น้องวันนี้มาพอกับบ่าวแดงคือเก่า ซอยจูพี่น้องโอ้ยไกลไปเนาะซอยจูพักเข้ากับไร
โอ้ เห็นอะไรนี่คุณน่ะ
ฮะ
เห็นอะไร
ว่ากินซอยจูเลยเนาะเขาว่าเฮ็ดซอยจูเลยจักบาท
โอ้พอดีเลย
เดี๋ยวตีถามมา
อ่า
พอดีเลย พอดีพอดีเลยพอดีเลย มาแต่
ซอยจูเลยเนาะ
เดี๋ยวตีตีถามของที่มาจะใส่เหรอ
มาแต่รักปลาดิ
เฮ้ยมาแต่ใส่อ่ะ
หัวที่ซอยจุวะนี่
เออซอยจูเลยเนาะนี่
แล้วมาเตรียมงัวไอ้พวก
ฮะ
เนี่ยงัว
ยังง่วงบ่โอ
เออกินน้ำไหนวะ
้
กินน้ำไหนวะ
เจ้าบ่ทันได้กินข้าววะนี่
บอกมา
ว่ากินก็กินติ
มันอัดคลิปอีกว่านี่
กินน้ำกันได้เนี่ยนี่
เอออัดคลิปไปเนาะ
หัว
เออ
เสือแม่งหัวเขียว
กินน้ำไหน
นั่งระวังไอ้เตียงหักเด้อ
ตอมอยู่ โอ้ยหากันบริกินแล้ว
เอายับไปนะไอ้จีนเอากระซ่ามองนะ
โอ้
เออกระซ่า
ทราบบ้านเฮา
สดๆได้ไหมพี่น้องเอาเนี่ย
เออสดๆเลย โอ้พวกเจ้าคือนางเทิงแท้ โอ้
เจ้านั่งดุมเลยจะเป็นของ
เอากินกินกิน
อ๋อ ขออนุญาต
เอาเปล่าแก่ข้าวก่อนสักหน่อยพี่น้อง
ขออนุญาตเด้อโอ้หมูแดงเต็มว่ะเรียกหมูแดงที่เขาว่าเจ้านี่
โอ้ย
โอ้ยเบา เหลือสดๆนะพี่น้องอ่ะ
จอกก็บ่มีป่ะ
นี่เนาะนี่ได้ก็ได้
โอ้ย
เอาให้เจ้าที่เจ้าทาง
สดแท้สดว่า
เอา
ดีมีแห้งเลย
เหลือสดๆได้พี่น้อง
ลุยก่อนเจ้าของเนาะเฮา
ร่ำรวยร่ำรวย
อืม ผมอำลำ
โอ้
พี่น้อง
ย่านเตียงหักเว้ย เออเอาเข้าไปในเพิ่นเห็นอยู่บ่ ว่าเขาแบนกูได้
เอาอะไรกินแล้ว
ฮะ
มอง
บินไหนดี
อืม
แบนเนาะ
สามสิบกีบเนาะว่า
อัดฟ้าไหม
สามสิบกีบพันกระถินเนาะ
จะได้
ฟ้าเลย
สามสิบกีบพันกระถินเนาะพี่น้อง
เอาวัด นั่นกินได้สองหนึ่งกินลงไหนอ่ะ
มันเป็นบางสองนี่
สองแกมันเคยหล่นเหรอวะ
อ๋อเขาบ่เคยอันนี้นะ
อืม
อ๋อ
<coughs> เอาเหนียวก่อนเอาเหนียวก็เย็นเด้อพี่น้อง
ขอโทษเนี่ยขออนุญาตบริเวณนะ
เออ
คนหนึ่งมั่งหนึ่งแต่น่าจะบริเวณจะพันจะจกเบิ่งอันเดียวควันต้นต้นส่วนอยู่
อืม
ให้พี่น้องเขาเบิ่งในที่ข้าวเหนียวติ๊บบักใหญ่พี่น้องเมื่อกี้ โอ้
อ่อนเป็นอ่อนพี่น้อง
ข้าวเหนียวติ๊บบักใหญ่หมดหลายจิมหายวะ แจวกับโอ้แจวเพีย วันที่ตื่นแต่เช้าพี่น้อง
สุดท้ายก็สวยคือเก่า
อืม
อืม
เอาจากกระยับมาเพียตี้
อืม ผมยำ
เออ
อ๋อสามสิบกีบพี่น้อง เนาะกินแกงแกงมือพี่น้องอ่ะ
หมู่พวกว่า <coughs> เบาแรงคือบ่เฮ็ดไอ้ซอยจุให้กินให้เบิ่งแหน่โอ้
โอ้ยลม
กล้องสิล่มพี่น้องกล้องสิล่มบ่มีตากล้องถือ ตากล้องไปเฮ็ดงาน
โอ้ยลม
เนื่องจากว่าวันนี้บรรยากาศดีแน่
ลมก็แห้งผิดปกติเนาะ
เนื้อนี่ก็ดีมันดีนะพี่น้องเอ้ยขามาจากโค้งใหม่ๆเลย
แม่ค้าบอกเหรอ
แม่ค้าบอกว่าเสือเองก็มือเขาว่าแต่ว่าเสื้อเพิ่นนะนี่มันหอมดีเนื้อนี่
อืม
กินรสชาติโคตรดีว่ะ
ฟ้ามันต่ำเนาะ
ขออนุญาตซอยเนื้อเด้อพี่น้อง
เป็นหมอเลยพี่น้องในหมอก็มี
ขออนุญาตซอยเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ
เออซอยพากิริวมาเนี่ยซอยบ่ทันพี่น้องอยากแห้ง
อ๋ออ๋อเขาพักเหมือนพี่น้องอืมอืมนะครับบักพริกอะไรเนาะถ้ากะฮักใส่กับเนื้อ
อืมแก้วพี่น้องแก้วเฮา
เต็มถ้วยเลยเนาะ
เต็มคาราเบลเลย
แล้วก็คุยกันทีนะพี่น้อง
แล้วก็ยัดทีนี้
ยัด
จั่วด้วย
อืมพี่น้อง
ยัดเลยบ่
ยัดเลยแล้ว
โอ้สลัดงามเลยเนาะ
เอ้าบัดนี้ไปแล้วแล้วเขามา
คำใหญ่เลยดิเพิ่นจัดให้เพิ่นคำใหญ่ๆนะ
ทำยังไงเลยบ่อืม
คำใหญ่ๆเลย
แรง
<coughs> คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเนี่ย
อืมพี่น้องถึงสามสิบกีบพันเนื้อกระถินอ่อนเนาะพี่น้องลำอืม
นี่หยังอีกนี่หยัง
อืม
อ๋อเอาลงนะ
ของบ่ไหวเนาะแมงวันตอบเนาะเนี่ยสดๆเลย
ขาจากโค้ง
ซื้อมาจากโค้งเลยพี่น้อง
มึงมานั่งทางสิกินครับ อ่ามา
นี่เนาะ เนาะ แจว นี่ก็คุยแจวได้หลายเนาะเสีย อืม
อืม
อืม นี่เนาะ เออ เนาะ
พยายามซื้อแบรนด์อย่างนี้
เขาเลยสิ
อืม
เขา บ่ต้องเมาหยังหลายยาก
ทำยังไง มักมาหาพักกะเราก็มี
อืม
หรือว่า ใส่เหล่าไปบ่
มาจั่วมาจั่ว
อืม
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน หยุดงานนะพี่น้องเนาะ
ไว้กล่องมาหาเพิ่นแหน่ ตากล้องบ่มีพี่น้องตากล้องไปเฮ็ดงานเฮ็ดโอวันอาทิตย์
บ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้ ได้แบบ มาใส่เงินดินเพิ่นว่า กินซอยจุ บอกกันด้วย เว้าเล่นซื่อๆเด้อ โอ้
โอ้
มาแต่ไส
อืม
พี่น้องเอ้ยว่าสิกินคนเดียวก็คักยางมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นมาอีกแล้ว เอาสิกินผู้เดียวเพิ่นมาอีกแล้วมามาหามา ไหนๆก็เลยมาแล้ว
หืม
มาดิ
มามา
มา
เออ
อัดจิบอยู่
มากินน้ำกันนี่มาเดี๋ยวสิเว้าแนวนั้นสิ
ดกสิงไข่ตัวตี
เออให้จังว่ากัน ไปกล่องมาทางนี้นะ
ไงเฉย โอ้ควายมันถึงเอาควาย
อืม
หายตา
อืม คือหวยไปจนเบิด
อืม
อืม
โอ้ยยับไปยับมาอยู่กล้อง
บ่เป็นหยังหรอก ไปเราปลูก ตัวหนังคุณมืออยู่
โอ้คือว่าแบบมันยามแรงมากคือว่าไข่แน่เนาะ คือว่าแปลนเกลี่ย
เอ้าพ่อเลยมั้ง
บอกเขาสิจับกล่องให้เจ้าบอกเขาปิ้นมาขายเขาปิ้นมาให้เบิด
อ่า
เอาเลย
อุ้ยเอาเลยจากบาทเลย
มามา
เพิ่นเขายากเขาบ่ติจังสิเห็น
โอ้สีเอาจะคำก็ไปแล้ว
มามา
อืมอืมอืม
อ่า
นี่เขาสิเอาตัวนี้ แสบ
โอ้มามากินไก่เนาะ
บูลงคลิปแล้ววันนี้
อืมกินได้
สวัสดีพี่น้อง มาแล้วนี่ก็ขอแจมพวกเขาจะมาหนึ่ง
อืม
กินยับเลย
นี่พวกมาแตะเลียงงัวนะพี่น้องเนาะ
ผมอาจจะเบิ่งงัว
มาแตะเลียงงัวก็มาเห็นนักกินซอยจุ
แล้วมากินข้าวเนาะ
อืม
แบบ นี่หยอก
กินหวานได้เหรอ
เอาวอจักหน่อย
นี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้กินข้าวมาสามมื้อแล้วเนาะ มาแตะเลียงงัว
นี่เด้อ เด็ด เออโอ้ยบ่เห็นอ่ะ
ไม่เขาบ่จักนี่คือบ่คือเขาเนี่ย
เออ
เออเห็นดีตัง
เสียบอย เว้นออนเลยช่วยจริงๆ แล้ว เอาหมดแล้ว เรื่องยาวไปนะ พวกมันตื่นพวกสับขาดอก
ล้างปากก่อน เบิ่งคือเปียกๆมาเนาะ
สักผ่านสิ
<laughs>
เนี่ยทองแง่แห้ง
อืม
ก่อนนะ ที่ก่อนไม่ได้มันสักกันเนี่ย เดือนก่อนไม่ได้มันสัก
ว่าเขาบ่ยอมหรอกฟังง่ายก็ยาแล้วข่อยมีไอ้สัก
อืม
เก่งกว่ามีอัน
น้อยเนาะ เจ้ามัน อันนี้เอง ปล่อยนี่เฮ็ดไปทุกอย่างเลยอะกับปานน่ะผมบัว
มันผิดค่าต้นคือบ่เฮ็ดเอามาเก็บให้หน่อย อืม คักคักคักพี่น้องเลย
คำว่าง่ายเนาะ
อืม ยอดยอด
ข้าวเหนียวเย็นๆพี่น้องว่าเป็นข้าวเหนียวมันร้อน
โอเค
เตียงไผเฮ็ดมาใส่เจ้าวะ
ฮะ
เตียงผู้ใด
ย่างย่ามข้าก็
ให้บ่หมดคักแล้ว
อืม เอาลอกด้วย
อืม เดี๋ยวขอบใจหลาย
อ่า อ๋อไม่ถึงเมื่อไหร่
เอาไปเรียกว่าครับพี่น้อง
โอ้ยเอาสิ ไปเลี้ยงงัวก่อนพี่น้องเอ้ย
เราไปเรียนงัวแล้ว อย่างงัวไปจือของ
โอ้
บรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้
อยู่แล้วพี่น้อง
ล่มล่มดีขนาด ย้ำมาเขาให้มันขับใจว่า สู้มึงกันบาด ห่อใส่ผักสลัดพี่น้อง
เห็นหลัง
มึงจะทำยังไงลูก ไม่ได้ไง ยังไงพี่น้อง บ่ต้องเบาหลายสำหรับเบาเหิน ยัด
กูสิปีนกองหลังคือปีนบ่ได้
เออ บ่ต้องเบาหลายใหญ่ห่างสำหรับเบาเหินยัดพี่น้องยัด